มา มาดูกันต่อข้อนี้กัน จากการทอดลูกเต๋าที่เที่ยงตรงสามลูกจำนวนห้าครั้ง ถามว่าโอกาสที่ผลคูณของแต้มบนหน้าลูกเต๋าทั้งสามลูกเนี่ยที่หงายขึ้นนะ จะเป็นจำนวนคู่มากกว่าสามครั้งเท่ากับเท่าไหร่ อ่า ถ้าดูจากช้อยเนาะ อาจจะพอเห็นแล้วแหละว่าอะไร ตรงนี้เนาะ น่าจะเป็นอะไร น่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรตัวแปรสุ่มที่เป็นการแจกแจงแบบทวินามถูกไหม แต่คราวนี้เรามาดูคำถามก่อน โอกาสที่ผลคูณของแต้มบนหน้าลูกเต๋าทั้งสามลูกที่หงายขึ้นเป็นจำนวนคู่มากกว่าสามครั้ง อ่าแต่ตรงนี้เนาะ เรารู้ว่าเพราะทวินามเพราะว่าเออมีการทดลองใช่ไหมห้าครั้ง แล้วเราสนใจอะไร สนใจผลลัพธ์สามครั้งเนาะ ซึ่งผลลัพธ์ที่เราสนใจก็คือ อะไร เอ่อ แต้มลูกเต๋า ผลคูณของแต้มบนหน้าลูกเต๋าสามลูกที่หงายขึ้นเนี่ย เอามาคูณกันใช่ไหม เป็นจำนวนคู่ อ่ะ โอเค คราวนี้เนาะ เราก็ อะไร เราก็เริ่มกันเลย จากตรงนี้เนาะ ถูกไหม เป็นตัวแปรสุ่มแบบทวินาม อ่ะ สมมุติว่าเดี๋ยวเขียนแบ่งพื้นที่ไงดี เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ อ่า โอเค ก็เราก็กำหนดเลยเนาะ ถูกไหม ให้ x x ใหญ่นะ อ่า เป็นตัวแปรสุ่ม ให้ x ใหญ่เป็นตัวแปรสุ่มเนาะ แทนอะไร จำนวนครั้งถูกไหม เพราะว่าเราสนใจจำนวนครั้ง อ่า ที่ลูกเต๋า เอ่อ ที่ผลคูณเนาะ เอ่อ เราลอกตาม อันนี้มาเลยดีกว่า นี่ ที่ผลคูณ ของแต้มบนหน้าลูกเต๋า อ่า ขอเขียนย่อๆ อาจจะไม่ได้เขียนเต็มนะ แต้มบนหน้าลูกเต๋า ทั้งสามลูกเป็นจำนวนคู่ เรานับจำนวนครั้งนะ อ่า อันนี้เราต้องตีความโจทย์ดีๆ ซึ่งตรงนี้เนาะ อ่ะ เรามาดูกัน จริงๆจากช้อยมันก็เห็นแล้วแหละว่ามันน่าจะเป็นทวินามถูกไหม เพราะว่าเนี่ยมันมีสองวงเล็บคูณกันแล้วมีเลขยกกำลังเนาะ ส่วนพจน์ด้านหน้าเนี่ยมันก็คืออาจจะมาจากอะไร อาจจะมาจาก อะไรนะ n เลือก x อะไรพวกนี้แหละ ถูกไหม อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันก่อน จากการทอดลูกเต๋าที่เที่ยงตรงสามลูกจำนวนห้าครั้งเนี่ย อ่า แน่นอนเนาะ เป็นการทดลองสุ่ม n ครั้งถูกไหม ก็คือห้าครั้ง แล้วคราวนี้ ยังไงต่อ ก็ต่อไปใช่ไหมก็คืออะไร เป็นอิสระกันด้วยถูกปะ เพราะว่าเราทอดลูกเต๋าสามลูกครั้งที่หนึ่ง แล้วเราก็หยิบมาทอดใหม่ครั้งที่สองเนาะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยจนครบห้าครั้ง เพราะฉะนั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากครั้งแรกเนี่ยจะไม่ส่งผลกับครั้งถัดไป อ่า แล้วก็ โอกาสเราตรงนี้เราสนใจอะไร ผลคูณของแต้มบนหน้าลูกเต๋าสามลูกที่หงายขึ้นเป็นจำนวนคู่ถูกไหม ซึ่งตรงนี้เราก็จะสนใจว่าอะไร ถ้าเราทอดลูกเต๋าแล้วผลคูณของแต้มเป็นจำนวนคู่แสดงว่าเราสำเร็จถูกไหม ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่จำนวนคู่ ก็คือไม่สำเร็จก็คือเป็นจำนวนคี่นั่นแหละอืมถ้าเราทอดลูกเต๋าแล้วผลคูณเป็นคู่ก็คือสำเร็จถ้าทอดแล้วผลคูณเป็นคี่ก็คือไม่สำเร็จอ่าประมาณนี้เนาะแสดงว่ามีผลลัพธ์ที่เป็นไปได้สองแบบคือสำเร็จกับไม่สำเร็จ และคราวนี้โอกาสสำเร็จกับไม่สำเร็จล่ะเออเราจะดูยังไง จากตรงนี้เนาะ จากที่บอกมันเป็นอิสระกันแล้วลูกเต๋าเนี่ยมันก็มีหกหน้าทั้งสามลูกเหมือนกันแสดงว่า โอกาสที่ทอดลูกเต๋าแล้วจะเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่เนี่ยแน่นอนว่าแต่ละครั้งมันจะเท่ากันหมดเนาะซึ่งโอเคตอนนี้เรายังไม่รู้ถูกไหมแต่ว่าจากตรงนี้เนี่ย จากทั้งสามข้อนี้ที่พูดมาเนี่ยเราก็จะได้แล้วว่าอะไร จะได้ว่า x เอ่อมีการแจกแจงแบบทวินามเนาะตัวแปรสุ่ม x ใหญ่นะมีการแจกแจงแบบทวินาม อ่า เพราะว่าเป็นอิสระกันห้าครั้งถูกไหมแล้วก็มีโอกาสสองแบบคือสำเร็จกับไม่สำเร็จแล้วโอกาสสำเร็จกับไม่สำเร็จแต่ละครั้งก็เท่ากันเนาะ ซึ่งเราจะมาหาโอกาสนี้กันก่อน อ่ะ จากตรงนี้เนาะเมื่อ x มีการแจกแจงแบบทวินามเนี่ยเราจะได้ว่าอะไร เราจะได้ว่า โอกาสที่ x ใหญ่เท่ากับ x เล็กใช่ไหมอ่าตรงนี้ก็คืออะไรเราเขียนสูตรมาก่อนเลยก็ได้เนาะก็คือ อะไรนะ n เลือก x ถูกไหมแล้วก็โอกาสสำเร็จก็คือ p สำเร็จ x ครั้ง แล้วก็ไม่สำเร็จหนึ่งลบ p ก็จะเป็น n ลบ x ครั้งประมาณนี้เนาะอ่ะ คราวนี้เรามาหา p กันก่อน เรามาหา p กันก่อนโอเค เราสนใจอะไร ผลคูณของแต้มบนหน้าลูกเต๋าสามลูกคูณกันเนี่ยเป็นจำนวนคู่ อ่ะ ผลคูณของแต้มบนหน้าลูกเต๋าสามลูกคูณกันเป็นจำนวนคู่ คราวนี้ให้เราดูก่อนเนาะ ถ้าเราสังเกตใช่ไหมเวลาเราเอาจำนวนเต็มมาคูณกันเนี่ยอ่าเราเอาจำนวนเต็มมาคูณกัน อย่างเช่นอะไรถ้าสมมุติว่าเราเอาอะไรนะ เราเอาจำนวนคี่สองตัวมาคูณกันอย่างเช่นสามคูณสามเนี้ย เราได้เก้าถูกไหมซึ่งเก้าก็เป็นจำนวนคี่ เอาอะไรดีเอา เอาสามคูณเจ็ดก็ได้ได้ยี่สิบเอ็ดนี่เห็นไหมก็เป็นจำนวนคี่ เอาอะไรเอาห้าคูณเจ็ดก็ได้ห้าเจ็ดสามสิบห้าเนาะเป็นจำนวนคี่ แสดงว่าจากตรงนี้เนาะถ้าเราลองแทนไปเรื่อยนะเราจะรู้ว่าจำนวนคี่คูณกันเนี่ยเป็นจำนวนคี่ จำนวนคี่สองตัวคูณกันเป็นจำนวนคี่ ถูกไหม อ่าเอาสองตัวก่อนเนาะต่อไปถ้าสมมติว่าเราเอาสี่คูณเจ็ดเนี่ย สี่เจ็ดยี่สิบแปดถูกไหม แล้วก็อะไรเอาสองคูณสองก็ได้ง่ายๆเนาะเป็นสี่ หรืออะไรดีหกคูณสี่ก็คือยี่สิบสี่ อันนี้จำนวนคู่ถูกไหม อ่า ตรงนี้เนาะถ้าเป็นจำนวนคู่คูณกับจำนวนคี่อ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างเพิ่มสักตัวหนึ่งแล้วกันเอาเป็นหกคูณห้าเนี่ยเราได้สามสิบถูกไหมอ่ะเราดูสองตัวอย่างนี้เนาะ จำนวนคู่กับจำนวนคี่มาเจอกัน พอคูณกันเห็นว่าผลลัพธ์เป็นจำนวนคู่เนาะถ้าเราลองแทนไปเรื่อยเนี่ย เมื่อคู่กับคี่มาเจอกันก็จะเป็นจำนวนคู่ แล้วก็ตรงนี้ ถ้าคู่กับคู่มาเจอกันแน่นอนเป็นจำนวนคู่อยู่แล้วถูกไหม คราวนี้สองตัวเนาะคราวนี้ถ้าเราลองดูสามตัวถูกไหมมันก็คือเหมือนเอาสองตัวแรกคูณกันก่อน แล้วก็เอาไปคูณต่อกับตัวที่สามถูกไหมเวลาเราเวลาเราคูณเลขเนาะหรือเราจับคู่ไหนก็ได้ตามสมบัติการสลับที่แล้วก็การเปลี่ยนกลุ่มเนาะ ซึ่งแสดงว่าอะไร ถ้าสมมติว่าเป็นสามตัวใช่ไหม ถ้าสมมุตินะถ้าเป็นจำนวนคี่สามตัวเนี่ยอ่า จำนวนคี่เนาะสามตัวคูณกัน ถูกไหมสองคู่แรกเนี่ยจำนวนคี่เจอกันก็เป็นจำนวนคี่แล้วจำนวนคี่ที่ตรงนี้ได้มามาเจอจำนวนคี่ตัวหนึ่งก็เป็นจำนวนคี่ถูกไหมอ่ะ คราวนี้ ถ้าต่อไปเป็นจำนวนคี่สองตัวแล้วเป็นคู่หนึ่งตัวอ่าเราดูนะ ทีนี้ถ้าเอาง่ายๆเนาะเราจริงๆเราจับคู่ไหนคูณกันก่อนก็ได้แหละเอาคู่หน้าก็ได้ คี่กับคี่มาเจอกัน <laughs> จำนวนคี่กับจำนวนคี่มาคูณกันเออ ก็เป็นจำนวนคี่ถูกไหมอ่า แล้วแต่ว่าจำนวนคี่พอไปเจอจำนวนคู่เนี่ยเฮ้ยมันกลายเป็นจำนวนคู่ถูกไหม กลายเป็นจำนวนคู่อ่า ซึ่งแน่นอนการคูณสลับที่ได้เนาะแสดงว่า ต่อให้คู่มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เมื่อมีจำนวนคี่สองตัวคูณกับจำนวนคู่ก็เป็นจำนวนคู่อ่า แสดงว่าถ้าเรามีจำนวนคู่ตัวเดียวเนี่ย เออผลคูณกลายเป็นจำนวนคู่เลยถูกไหม และคราวนี้ลองให้ทายเล่นๆถ้าสมมติว่ามันมีจำนวนคู่สองตัวล่ะ อ่าคี่คู่คู่เนาะ แน่นอนก็ต้องเป็นจำนวนคู่ถูกไหมเพราะว่า เอาคู่กับคู่ก่อนก็ได้คู่กับคู่มาเจอกันเป็นคู่ แล้วคราวนี้คู่กับคี่ก็เป็นคู่ถูกไหมเอามาคูณกันเป็นคู่เนาะ ต่อไปก็คู่หมดเลยอันนี้ก็คงจะ อ่ะก็รู้อยู่แล้วแหละก็คงเป็นจำนวนคู่เนาะถูกไหม เอ้ยขออภัยตรงนี้ต้องเขียนจำนวนคู่สิอ่ะ โอเค แสดงว่าจากตรงนี้เนี่ย หมายความว่าอะไร เนี่ยเราได้หมดแล้ว เราสนใจโอกาสที่ผลคูณเป็นจำนวนคู่ถูกไหมอ่าแสดงว่าเฮ้ยจำนวนคู่เนี่ยมันมีทั้งสามกรณีเลย นี่ แต่จำนวนคี่เนี่ยมีกรณีเดียวเอง ตรงนี้เนาะ พอจะเห็นภาพไหม ถ้าเราจะคิดให้ง่ายแน่นอนเราก็คิดแค่จำนวนคี่ก็พอถูกไหมแล้วค่อยเออเอาไปลบออก แล้วก็คิดแค่จำนวนคี่ก็พอแล้วค่อยเอาไปลบออกเนาะเพราะว่า มันมีแค่กรณีเดียวอะส่วนที่เหลือเนี่ย ถ้ามันมีจำนวนคู่ปนมาแค่ตัวเดียวก็เป็นจำนวนคู่เลยพอมาคูณกันหรือจะมีคู่สองตัวก็คู่ก็เป็นจำนวนคู่คู่สามตัวก็เป็นจำนวนคู่เพราะฉะนั้นถ้าคิดให้ง่ายเนาะ เราโฟกัสที่จำนวนคี่ดีกว่า แต่ว่าคราวนี้ นิดนึงก็คืออ่าเดี๋ยวขอลบตรงนี้เนาะ อันนี้อธิบายแนวคิดละ แต่แป๊บนึงนะลบก่อนโอเค โอเคต่อไป มา ซึ่งตรงนี้เนาะ อ่าโจทย์สนใจโอกาสที่ผลคูณของแต้มบนหน้าลูกเต๋าสามลูกเนี่ยเป็นจำนวนคู่เพราะฉะนั้นเราก็ควรกำหนดให้ p เนี่ย อ่า เอ่อนะเราก็ควรกำหนดให้ p เนี่ยเป็นอะไรโอกาสเนาะ โอกาสที่ผลคูณ ของแต้มบนหน้าลูกเต๋าอ่า ขอเขียนย่อๆแล้วกันเนาะ โอกาสที่ผลคูณแต้มบนหน้าลูกเต๋าเป็นจำนวนคู่ แต่ว่าตรงนี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าสุดท้ายเราหาจำนวนคี่ใช่ไหม แล้วก็เราก็แค่เอาหนึ่งไปลบเนาะตามกฎของความน่าจะเป็นถูกไหมอ่า โอเคให้แต้มบนหน้าลูกเต๋าจำนวนคู่ แล้วคราวนี้ แล้วก็อะไรแล้วก็มาดู เอ็น เอส ก่อนเนาะอ่าถูกไหม เอ็น เอส เหมือนเดิมถูกไหมเราใช้เรื่องความน่าจะเป็นเข้ามาช่วย ลูกเต๋ามีหกหน้า แล้วก็มีสามลูกเนาะแต่ละลูกมีโอกาสหกหน้าแสดงว่าก็คือหกคูณหกคูณหก คิดเลขมาได้สองร้อยสิบหกอ่ะตรงนี้ลองไปคิดดูนะ ต่อไปคราวนี้อ่ะ เนื่องจากว่าตรงนี้เนาะ เหตุการณ์ที่เราสนใจคือผลคูณของแต้มบนหน้าลูกเต๋าเป็นจำนวนคู่ เพราะฉะนั้น เอ่อผลเหตุการณ์ที่ผลคูณของแต้มบนหน้าลูกเต๋าเป็นจำนวนคี่เนี่ย อาจจะขอให้เป็น e complement แล้วกันเนาะ ก็คือจริงๆ เอ็น อี ของเราเนี่ยจะต้องเป็นอะไรโอเอ่อจำนวนวิธีเนาะที่แต้มหน้าลูกเต๋าคูณกันเป็นจำนวนคู่ แต่ว่าโอเคเนื่องจากมันหายากเราก็หาเป็นของจำนวนคี่แล้วค่อยไปลบออกเนาะก็จะกลายเป็น เอ็น อี complement อ่า เนื่องจากเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า ถ้าจำนวนจะคูณกันสามจำนวนแล้วเป็นจำนวนคี่เนี่ย ทั้งสามตัวจะต้องเป็นจำนวนคี่หมดเลยถูกไหม แล้วแต้มบนหน้าลูกเต๋าเนี่ยมีตั้งแต่หนึ่งถึงหกถูกไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะ เราจะเอาจำนวนคี่มาคูณกันถูกไหมเราหาจำนวนคี่ซึ่งมีหนึ่ง สาม ห้าก็คือมีทั้งหมดสามตัวเนาะคือหนึ่ง สาม ห้า แต่ว่าลูกที่สองล่ะ ถ้าเราทอดสามลูกใช่ไหมลูกแรกก็หนึ่ง สาม ห้า ลูกที่สอง เราก็ต้องไปเลือกมาหนึ่ง สาม ห้า ตัวหนึ่งลูกที่สามก็ต้องไปเลือกมาตัวหนึ่งก็คือหนึ่ง สาม ห้าเนาะเราเลือกมาอย่างละตัวถูกไหมแสดงว่าเฮ้ย ลูกเต๋าหนึ่งลูกเนี่ยเราเลือกจำนวนคี่มาได้สามตัว ลูกที่สองก็ได้อีกสามตัวลูกที่สามก็ได้อีกสามตัวถูกไหมแสดงว่า อะไรจำนวนวิธีที่ผลคูณคูณกันเป็นจำนวนคี่เนี่ยก็คือสามคูณสามคูณสามนั่นเอง อ่ะก็คือสามลูกเนาะ ก็คือแต่ละลูกเนี่ย เราหยิบมาเราเนี่ยแต่ละลูกเนี่ยมันมีแค่สามวิธีเนาะที่เป็นจำนวนคี่อ่ะ แสดงว่าเราจับคูณกันก็เป็นยี่สิบเจ็ดโอเคไหมเป็นยี่สิบเจ็ดนะ คราวนี้จากที่บอกเนาะ อ่ะ อันนี้มันเป็นจำนวนคี่เราต้องการหาโอกาสที่เป็นจำนวนคู่ถูกไหม เราก็หาโอกาสที่เป็นจำนวนคี่ก่อน ก็คือเอา เอ็น อี ใช่ไหมซึ่งนี้ต้องเป็น เอ็น อี complement นะส่วนด้วย เอ็น เอส ก็คือยี่สิบเจ็ดส่วนสองร้อยสิบหก คิดเลขมาเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนาะจริงๆเออจริงๆเราไม่ต้องคิดเลขอย่างนี้ออกมาก็ได้เนาะเนี่ยตรงนี้สาม สาม สาม ตรงนี้หก หก หก เราตัดโชะโชะโชะทีละคู่ใช่ไหม จากหกตรงนี้มันจะเหลือสองหมดเลย อ่ะเดี๋ยวใครมองไม่เห็นภาพเขียนอย่างนี้ให้ดูดีกว่า นี่หก หก หกเนี่ยตัดตรงนี้เหลือสองตรงนี้เหลือสองตรงนี้เหลือสอง สอง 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 คูณกันคือแปดเนาะ เพราะฉะนั้น โอกาสที่ผลคูณของแต้มบนหน้าลูกเต๋าสามลูก เป็นจำนวนคี่คือหนึ่งในแปดอ่าแสดงว่า อย่าลืมนะเราหาตัว p เนาะ ตัว p ของเราคือนี่เขียนไว้แล้วเนี่ยโอกาสที่ผลคูณแต้มบนหน้าลูกเต๋าเป็นจำนวนคู่ เพราะฉะนั้นใช่ไหม เราจะได้ว่า p เนาะขอเขียนตัว p เฉยๆแล้วกันซึ่งจริงก็คือ พี อี นั่นแหละ ก็คือเอาหนึ่งไปลบเนาะ ก็จะเป็นเจ็ดส่วนแปดอ่า คราวนี้เราได้ว่า p คือเจ็ดส่วนแปดแล้วถูกไหม ก็ ตรงนี้ใช่ไหมจะได้หนึ่งลบ p เนาะซึ่งจริงก็คือหนึ่งส่วนแปดนั่นแหละอ่ะ ก็คือหนึ่งลบเจ็ดส่วนแปดก็คือหนึ่งส่วนแปด เนี่ยจริงๆตัวเนี้ย มันก็คือโอกาสที่คูณกันเป็นจำนวนคู่ ถูกไหมตรงนี้คือโอกาสที่คูณกันแล้วเป็นจำนวนคี่ประมาณนี้เนาะอ่ะตีกรอบไว้ก่อน เราได้ p กับหนึ่งลบ p ออกมาละโอเค คราวนี้เราก็เหลือแค่เอาไปแทนในสูตรเนาะ คราวนี้เรามาดูคำถาม คำถามเนาะอ่ะ โอกาสใช่ไหมโอกาส ที่ผลคูณเนื่องจากตรงนี้เป็นข้อความเนาะเราต้องเอาข้อความเนี่ย มาแปลความหมายเป็น สัญลักษณ์อีกทีหนึ่ง ของแต้มบนหน้าลูกเต๋า อุ๊ยโอเคทั้งสามลูกอ่ะ อย่างนิดหนึ่งนะ เป็นจำนวนคู่ขอเขียนย่อแล้วกันอาจจะไม่ได้ลอกมาทั้งหมด มากกว่าสามครั้ง เนื่องจากว่าตรงนี้เนาะเราทดลองทั้งหมดห้าครั้งถูกไหม อ่ะ โอเค เนื่องจากว่าเราทดลองห้าครั้ง เราสนใจ ก็คือตรงนี้ใช่ไหมโอกาสแต้มบนหน้าลูกเต๋าสามลูกคูณกันเป็นจำนวนคู่ก็คืออะไรก็คือสำเร็จอ่ะเราสนใจความสำเร็จเนาะ เราสนใจว่าสำเร็จมากกว่าสามครั้งแต่ว่าตรงนี้เราทดลองทั้งหมดห้าครั้งแสดงว่ามันจะต้องมีสองกรณีที่เป็นไปได้ถูกไหม อ่ะจากตรงนี้ เดี๋ยวขอเขียนตรงนี้ก่อนเนาะ ก็คือ x ใช่ไหมมากกว่าสามครั้งก็คือมากกว่าสามแบบนี้เนาะ ซึ่งมันก็ต้องมีสองแบบถูกไหมเพราะเราทดลองห้าครั้งเราสนใจสำเร็จมากกว่าสามครั้งแสดงว่า ก็ต้องมีสำเร็จสี่ครั้ง กับสำเร็จห้าครั้งถูกไหมเพราะเราทดลองทั้งหมดห้าครั้งนะอย่านับเกิน แสดงว่ามันก็ต้องมี โอกาสสำเร็จสี่ครั้งกับโอกาสสำเร็จห้าครั้ง มาบวกกัน ประมาณนี้เนาะ จากตรงนี้เราก็แค่แทนสูตรถูกไหม อ่าเราก็แค่แทนสูตรเข้าไป n ของเราเท่ากับห้าเนาะ n เท่ากับห้า ห้าครั้งสำเร็จสี่ครั้งถูกไหม โอกาสสำเร็จคือเจ็ดส่วนแปด สี่ครั้งโอกาสไม่สำเร็จคือหนึ่งส่วนแปดเออหนึ่งส่วน หนึ่งส่วนแปดขออภัย โอเคหนึ่งส่วนแปดเนาะ หนึ่งครั้งอ่า ก็คือห้าครั้งสำเร็จสี่ครั้ง โอกาสสำเร็จเจ็ดส่วนแปด สี่ครั้ง แล้วก็ไม่สำเร็จหนึ่งส่วนแปด หนึ่งครั้ง แบบนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ก็คือตัวนี้ โอกาสสำเร็จเราสนใจสำเร็จห้าครั้งก็คือโอ้โหสำเร็จทุกครั้งเลยถูกไหม ก็จะต้องเป็นอะไรห้าครั้งสำเร็จห้าครั้งเนาะถูกไหม แล้วก็โอกาสสำเร็จเจ็ดส่วนแปด ห้าครั้ง โอกาสไม่สำเร็จหนึ่งส่วนแปด ศูนย์ครั้งอ่าก็คือไม่มีเนาะเพราะเราสนใจสนใจสำเร็จหมดเลย แสดงว่าเดี๋ยวขอเขียนอุ้ยเดี๋ยวขอเขียนตรงนี้แล้วกัน ที่จะเริ่มไม่พอแล้วที่ผมเนี่ยโอเคปึ๊บ ปึ๊บโอเคแบบนี้เนาะเราที่เหลือคือไม่มีแล้วเราแค่คิดเลขออกมาห้าเลือกสี่เนาะถูกไหมห้าเลือกสี่ก็คือห้าเนาะถูกไหม ห้าเลือกสี่คือห้า แล้วก็เจ็ดส่วนแปดกำลังสี่คูณหนึ่งส่วนแปดกำลังหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้หนึ่งส่วนแปดกำลังศูนย์ได้หนึ่งเนาะตัดออกไปห้าเลือกห้าก็ได้หนึ่งอ่ะแสดงว่าตรงนี้คือเจ็ดส่วนแปด กำลังห้า อ่ะอันนี้ก็คือเลขที่เราคิดออกมาได้แต่อ้าว มันมีปัญหานิดนึง ไม่มี choice เราได้แบบเนี้ยแต่ว่าเราต้องทำให้มันตรงกับ choice เนาะซึ่ง choice เนี่ย เราดูนะ choice เนี่ยมันจะมีอะไร มันจะมีอาจจะตรงนี้ ไอ้ตรงที่คูณเนี่ยมันมีเจ็ดส่วนแปดกับหนึ่งส่วนแปดเนาะเราเห็นแล้วแสดงว่าไอ้สองข้อข้างบนเนี่ยเราตัดทิ้งไปได้เลยเพราะมันไม่เหมือนกันถูกไหม คราวนี้เออไอ้สามข้อข้างหลังเนี่ยสาม choice ข้างหลังเนี่ยยังไงดี อ่ะ จากตรงนี้เนาะมันจะมีในรูปของเจ็ดส่วนแปดกำลังสามกับหนึ่งส่วนแปดกำลังสอง กับอีก choice หนึ่งก็คือในรูปของเจ็ดส่วนแปดกำลังสี่กับหนึ่งส่วนแปดกำลังหนึ่ง แต่ว่าตรงนี้เนาะ เรามีเจ็ดส่วนแปดกำลังสี่กับหนึ่งส่วนแปดกำลังหนึ่งอยู่แล้ว แล้วตรงนี้เรามีเจ็ดส่วนแปดกำลังห้าเนาะ อ่าเรางั้นเราด้วยความง่ายเราลองเปลี่ยนตรงนี้ให้อยู่ในรูปของตัวนี้ก่อนซึ่งอ่าเราจะมาเช็ค choice นี้กันถูกไหมเช็ค choice สี่เนาะเพราะเป็นรูปของกำลังสี่กำลังหนึ่ง เนื่องจากตรงนี้เนาะอ่า เราจะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเจ็ดส่วนแปดกำลังสี่กับหนึ่งส่วนแปดกำลังหนึ่งเนาะแล้วมาเช็คว่าเลขข้างหน้าเนี่ยคือสิบสองจริงหรือเปล่า จากเจ็ดส่วนแปดเนี่ยอ่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวทดก่อนเนาะเจ็ดส่วนแปดกำลังห้าเนี่ยเราจะเปลี่ยนให้อยู่รูปกำลังสี่ใช่ไหม อ่าแล้วก็เจ็ดส่วนแปดกำลังสี่แต่ว่าเราต้องคูณอีกเจ็ดส่วนแปดอีกตัวหนึ่งถูกไหมอ่าเพื่อให้เป็นกำลังห้า แล้วคราวนี้เนี่ย เราสังเกตหนึ่งส่วนแปดเนาะ ถ้าสมมุติว่าเลขเจ็ดส่วนแปดเนี่ย ผมเปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วนแปดคูณเจ็ดอ่า มันก็คือยังเป็นเจ็ดส่วนแปดเหมือนเดิมเนาะ นี่ไงอยู่ในรูปเดียวกันแล้วเห็นไหมนี่แล้วเลขตรงนี้คือเจ็ด อีกทีหนึ่งนะเจ็ดส่วนแปดกำลังห้าเนี่ยแยกออกมาเป็นกำลังสี่กับกำลังหนึ่ง แล้วกำลังหนึ่งไอ้ตรงเจ็ดส่วนแปดกำลังหนึ่งเนี่ยก็แยกออกมาเป็นเจ็ดคูณกับหนึ่งส่วนแปด เพราะว่านี่ไงหนึ่งส่วนแปดอยู่นี่ถูกไหม แล้วก็อันนี้เหลือเจ็ดส่วนแปดกำลังสี่แล้วแล้วเจ็ดเนี่ยจะไปอยู่ข้างหน้าแทนประมาณนี้เนาะ สำหรับตรงนี้ผมจะแยกได้เป็นแบบนี้ นี่เจ็ดส่วนแปดกำลังสี่แล้วก็หนึ่งส่วนแปดนี่ไงเนี่ยเจ็ดส่วนแปดอีกตัวหนึ่งคือคือสองตัวนี้ เออนี่คือเจ็ดส่วนแปดอีกตัวหนึ่งอ่าโอเคนะ แสดงว่าอ่าคราวนี้ผมมาได้แบบนี้ละ แสดงว่าพจน์ข้างหน้าผมเหมือนกันละ เห็นไหม ผมดึงไอ้ตัวเนี้ยยาวๆเนี่ยเป็นตัวร่วมได้เนาะ ถูกไหม ข้างหน้าจะเหลือห้าบวกเจ็ด อ่า ข้างหน้าของผมจะเหลือห้าบวกเจ็ด แล้วก็ตรงนี้เนาะที่เราดึงตัวร่วมออกมา ก็คือเจ็ดส่วนแปดกำลังสี่กับหนึ่งส่วนแปดกำลังหนึ่ง ห้าบวกเจ็ดก็คือสิบสองเนาะ คูณกับเจ็ดส่วนแปดกำลังสี่แล้วก็หนึ่งส่วนแปดกำลังหนึ่ง อ่า นี่ไง ตรงกับช้อยสี่เลยถูกไหมเนี่ยเลขข้างหน้าคือสิบสองเหมือนกัน เราก็ตอบข้อนี้ได้เลย ก็ตอบช้อยสี่นะข้อนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่มเติมให้นิดนึง เผื่อบางคนอาจจะ อ่ะ แล้วถ้ามันเป็นเจ็ดส่วนแปดกำลังสามกับหนึ่งส่วนแปดกำลังสองล่ะ เราจะทำต่อยังไง จริงๆก็คือทำเหมือนเดิมเลยนะ ก็คือตรงนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวทดเลขให้นิดนึงแล้วแบบเขียนบางๆแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมลบออกตรงนี้ ผมก็แยกเป็นอะไร เจ็ดส่วนแปดก็คือแยกเป็นเจ็ดกับหนึ่งส่วนแปดเนาะ ตรงนี้ก็คือเจ็ดส่วนแปดกำลังสี่เนี่ยดึงออกไปตัวหนึ่งเหลือกำลังสามแล้วก็หนึ่งส่วนแปด แล้วก็นี่เห็นไหม หนึ่งส่วนแปด สองตัวนี้ มันคือ หนึ่งส่วนแปดกำลังสอง แล้วก็ตรงนี้สิบสองกับเจ็ดข้างหน้าคูณกัน ถ้าจะอยู่ในรูปนี้เนาะมันจะต้องเป็นนี่ตัวนี้คูณกันเนี่ยเป็นแปดสิบสี่ ตรงนี้คือเจ็ดส่วนแปดกำลังสามแล้วก็หนึ่งส่วนแปดกำลังสองนี่แบบนี้ ซึ่งเห็นไหมมันไม่ตรงกับช้อยไหนเลยเนาะ อ่าประมาณนี้นะ โอเค ข้อนี้ตอบช้อยสี่นะ และนี่ก็อ่าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเนาะของอะไร ของ การแจกแจง ของตัวแปรสุ่มในแบบทวีนามเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อในข้อต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ อ่ะบ๊ายบายทุกคนเจอกัน เขียนตอบนิดนึงอ่ะไปเลย